ครับเนาะพี่น้องเนาะก็มีแอปใหม่เนาะที่มานำเสนอให้พี่น้องเนาะ ก็ แอปนี้ก็จ่ายจริงเนาะค่ายนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สมัครครั้งแรกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาจะให้เลยเนาะทางแอปนี้เนาะ เอ่อหนึ่งพัน แปดร้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใครสนใจเนาะพี่น้องผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้เหมือนเดิมเนาะ พร้อมรหัสแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาดูเลยเนาะ ว่าเมนูมันจะมีอะไรบ้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็แค่เข้ามาเนาะโหลดเข้ามาเสร็จแล้วเนาะก็ล็อกอินด้วยเอ่อ Google เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้รับเลยเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะพี่น้องเนาะ ก็ตรงนี้เนาะพี่น้อง ก็คือ เอ่อล็อกอินรายวันเนาะตรงนี้ก็ล็อกอินรายชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้ก็คือทำแบบสอบถามต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ โหลดแอปเนาะทางที่ทางแอปเขา จะนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตรงนี้ก็เหมือน ตรงนี้เหมือนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตรงนี้เนาะพี่น้อง คือรหัสของผมเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมใส่เนาะพี่น้องเนาะ โค้ดของผมคือ สามสี่ บี อี บี เนาะพี่น้องเนาะ สามสี่ บี อี บี เนาะพี่น้องเนาะมีของเพื่อนให้ใส่ของเพื่อนเนาะ พี่น้อง ไม่มีของเพื่อน ให้ใส่ของผมเนาะพี่น้องก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องที่สนับสนุนช่องผมอีกทางนึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณมากเนาะพี่น้อง ก็ใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อตัวตรงนี้จะขึ้นทันทีเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อตัวไฟฟ้าเนาะลูกไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะก็คือสามารถเราไปเล่น เอ่อ กดจิ้มจิ้มเอตรงด้านหน้าได้เนาะ คือหลายครั้งเนาะพี่น้องเนาะก็คือเมนูมันอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ จะมีอยู่นี้เนาะพี่น้องเนาะให้เราสามารถกดเข้าไปเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เออ เป็นครั้งเนาะก็ผมมีอยู่หกสิบเอ็ดครั้งก็คือสามารถเล่นได้หกสิบเอ็ดครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็กดเข้าไปเลยนะกดย้ำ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 เนาะพี่น้องเนาะ ก็แต้มมันจะขึ้นแบบนี้เนาะแต้มคอยเนาะ ก็ แต้มมันอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเราสามารถถอนได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาดูเมนูการถอนเนาะพี่น้องเนาะ เมนูการถอนเนี่ยคือสามารถ สองพัน เนาะ สองพัน เพชรหรือ สองพัน คอยเนาะพี่น้อง สามารถถอนได้เลยเนาะพี่น้อง เอ่อสมัครครั้งแรกเนาะพี่น้องเขาจะให้มา หนึ่งพันแปดร้อย เลยเนาะพี่น้องเนาะก็เล่นอีกนิดนึงเนาะ ก็สามารถถอนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตรงนี้ก็คือ ห้าพัน เนาะ ห้าพัน เพชรหรือ ห้าพัน คอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เล่นอีกสักพักนึงก็สามารถถอนได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ไอ้ไม่ใช่ไอ้แอปนี้เนาะพี่น้องเนาะ แอปนี้หรือค่ายนี้เนาะพี่น้อง จ่ายจริงแน่นอนเนาะพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้องเนาะ แต่มันแอปนี้มันมาใหม่เนาะพี่น้องคือ มันจะได้แต้มน้อยหน่อยเนาะพี่น้องก็เราก็สามารถ ขยันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะให้ขยันแนะนำเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เออขยันเอเก็บรายชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ เก็บรายชั่วโมงแล้วเนาะพี่น้อง ก็เออมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ ลูกไฟฟ้านี่เนาะพี่น้องก็สามารถสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเยอะๆเนาะเราก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆก็ได้แต้มเยอะๆเราก็สามารถถอนได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้เนาะพี่น้องก็คือการจิ้ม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 แบบนี้เนาะ ก็ได้แต้มมาแล้วก็สะสมไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใครสนใจเนาะพี่น้องผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปให้เหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องมันจะยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ สวัสดีนะครับ